สวัสดีครับ วันนี้จะมาชวนคุยในประเด็นหัวข้อว่า เมื่อเขายังไม่อยากฟัง เราจะรีบพูดไปทำไม บ่อยครั้งที่เรามีความคิดบางอย่างที่ดี หรือเราคิดว่ามันเป็นความคิดที่ดีที่เป็นประโยชน์ แต่บางครั้งมันก็จะไร้ค่าทันที เพราะเราพูดในเวลาที่ไม่เหมาะสม หมายถึงเขายังไม่อยากจะฟัง แม้ว่าความคิดนั้นหรือคำพูดนั้นจะดีแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเขายังไม่อยากจะฟัง มันก็จะไม่มีความหมายทันที เหมือนเวลาที่เราอิ่ม เรายังไม่อยากกินข้าว แม้อาหารจะอร่อยแค่ไหนก็ตาม เราก็ไม่อยากจะกิน แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเราหิวมากๆ แม้แต่ข้าวไข่เจียว ก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันอร่อยมากได้ เช่นกันนะครับ เวลาจะพูดเนี่ย เราอาจจะต้องดูกาลเทศะ ดูความเหมาะสม ดูความพร้อมของผู้ฟังด้วย หรือพูดง่ายๆ ถ้าเขาไม่อยากได้ความคิดของเรา ยังไม่อยากรับฟังเรา เราไปยัดเยียดพูด หรือแสดงความคิดเห็นใดๆก็ตาม มันจะกลายเป็นของที่ไร้ค่าทันที หรือจะพูดให้ดูดีหน่อยก็คือว่า จงอยู่บนหิ้งนิ่งๆ รอเขาเชิญลงมา แล้วค่อยลงมานะครับ ถ้าเขาไม่เชิญลงมา เราลงจากหิ้งมา มันจะกลายเป็นคนที่ไร้ค่า แล้วเจอกันใหม่ในพอดแคสต์หน้านะครับ สวัสดีครับ